ไปแลกันต่อที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับหรือปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีแถลงผลการดำเนินการประจำปี
ครับ
2566 ในรอบ 10 เดือนที่ผ่านมาระหว่าง 1 ตุลาคม 65 นะครับซึ่ง 31 กรกฎาคม 66 นะครับมีคดีใหญ่หลายๆคดีครับพี่บ่าว
ครับผม
โดยที่ห้องประชุมสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้แถลงข่าวนะครับนะ ตามภารกิจ3ด้านได้แก่ด้านการตรวจสอบและเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้านการป้องกันการทุจริตและก็ด้านการปราบปรามการทุจริตโดยการจัดการแถลงข่าวนะครับครั้งแรกต่อสื่อมวลชนโดยนางสาวอาภิญญาผัดเกล็ดกับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมด้วยคณะทำงานและก็มีสื่อมวลชนทุกแขนงข่าวรวมนะครับ
ครับ โดยพ้นการดำเนินงานด้านตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานของรัฐในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน226 บัญชีตรวจสอบปกติ218 บัญชีตรวจสอบยืนยัน4บัญชีตรวจสอบเชิงลึก4บัญชีด้านป้องกันการทุจริตได้ดำเนินโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตขยายผลในระดับอำเภอจำนวน6อำเภอได้แก่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกาญจนดิษฐ์พุนพินคีรีรัตนิคมพระแสงและก็ท่าช้างและเชื่อมโยงเครือข่ายเยาวชนเป็นส่วนรวมต่อการไม่ทนต่อการทุจริตและก็ป้องกันปราบปรามเฝ้าระวังส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐเข้าสู่การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือว่า ITA ประเมิน139หน่วยงานพ้นคะแนนเฉลี่ยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้ 89.68 คะแนนเต็ม100คะแนนสูงขึ้นว่าปีที่ผ่านมา 2.26 คะแนนคิดเป็นร้อยละ77ด้านการปราบปรามการทุจริตตรวจสอบเบื้องต้นทางเม็ด186เรื่องดำเนินการแล้วเสร็จ53เรื่องและอยู่ระหว่างดำเนินการ133เรื่องโดยหน่วยงานที่ถูกกล่าวหาโรงเรียนมากที่สุดคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรองลงมาก็คือส่วนราชการส่วนภูมิภาคส่วนใหญ่ประเภทที่ถูกกล่าวหาคือเรื่องจัดซื้อจัดจ้างรองลงมาก็คือที่ดินทรัพยากรธรรมชาติงานไต่สวนเบื้องต้นทางเม็ด41เรื่องอยู่ระหว่างดำเนินการ35เรื่องดำเนินการแล้วเสร็จชี้มูลมีมูลอาญาหรือว่าวินัย6เรื่องด้วยกันครับ
นะครับก็เป็นเรื่อง สำคัญนะครับพี่บ่าวเช่นว่า6เรื่องกระทำผิดนะครับเรื่องของกรณีที่ไปปลอมแปลงลายเซ็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านทานน้ำร้อนที่หมู่หนึ่งท่าช้างเนี่ยทอนเงิน10
ครับ
ครั้งรวมแล้วเนี่ย550,000 บาทนะครับและมีสุจริตจัดซื้อทุ่งยางชีพของอบจ.สุราษฎร์ธานีเมื่อปี54นะ3 ครั้งนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของ
อ๋อ ครับ
กล่าวหาเรื่องการเบิกจ่ายค่าอาหารโครงการประชุมสัมมนานะครับของเทศบาลตำบลท่าทองไม้นะครับเมื่อครั้งปี56นะครับนะแล้วก็มีเรื่องการยกเงินของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเนี่ยอีกประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับที่ไปรษณีย์พระแสงเป็นต้นรวมถึงมีเรื่องของการควักเด็กเข้าธรรมานั้น
อืมอืม
จ่ายตังกับผอ.โรงเรียนได้เนี่ยนะครับปีในปี56ด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่ปปช.ชี้มูลครับ
อืมอืม ชี้ว่ามีมูลแล้วนะครับ